ถ่าย
สวัสดีครับอยู่กับผมดั้มซิ่งแดนอีสานครับ ตามติดชีวิตชีติว
เกียชีวิตกู
ได้กี่เที่ยววะเนี่ย
สิบสอง
นี่ครับว่า
อืมพอสิ
เบิกน้ำมันนะ
เบอร์ห้าอะไรท่านแต่เบอร์ มึงกับตัวอ้วนกูอีกไอ้
<laughs> เหล้าขาวอีกแล้ว
ถ้าถ่ายนี่เมียกูไปเปิดเห็นกูโดนด่าอีก
พวงมาลัยใหญ่กว่าตัวอีกเว้ย ฝนตกอีกแล้วครับวันนี้
เอฟ ซีโรงเรียน
คนละห้าเที่ยว
เอฟ ซี โรงเรียนครับ
งานเมาครับวันนี้งานเมา ไม่ใช่งานเมา สามชาสามชา
ชาโคดา
สามชาน่ะนั่น
จุดคู่ออกด่านให้วีไง
เอาไม่ได้หรอกนี่เขาเป็น
เราไปทำหมู เราไปเจอที่เดียว
คอมคอมป้าป๋าไป
อืม
นี่แหละพอ คู่เบียดไปตรงนู้นได้ไหมล่ะนี่ฮักลงตรงนี้ป่ะได้เขาถอยไปนู่น
ได้อยู่
ได้ โอ้ เสียงหวานเจี๊ยบ โอ้ เหล้ายาปลาปิ้งเพียบ ชีวิตของชีติว มีแต่เหล้า เหล้าเท่านั้นที่เข้าใจชีวิตของชีติว
เออ
ไป
เออไปกินเหล้า
สดชื่น เสื้อพร้อม สบู่ยาสระผมพร้อม
มันต้องเข้าใจกัน มันบันดาลเรามียูทูบเบอร์ตามตูด มันต้องเข้าใจเรามันต้องก็ต้องสู้ด้วย ชีวิตของชีติว มันต้องสู้เลย
อ่ะปูเสียงล่างวะหนู
เอาโต๊ะออกไปวะ
หรือนั่งบนโต๊ะดีกว่ามั้ง
มันคือ
หรือนั่งข้างล่าง
เดี๋ยวมันตู้เลย
มันเป็นหรือมันนี่แต่ว่ามันตูดมันแดงวะตัวมันขนป่องขาวเลย
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราสุกก่อนมันเป็นครูเข้ามาเนี่ยมันดูน่าเกลียด
ใส่ขวดน้ำเปล่าอ่ะ
ไว้ไว้ในห้องก่อน
ใช้ขวดน้ำอ่ะ
แล้วยังมากินนอกวันนี้ เราเรียนเลิกเรียนทันทีกินได้กินละครั้งไม่
แล้วมันถึงไงเหนื่อยใจเลย
มันต่างพวงมาลัยนี่ถึงอกมันอ่ะ แหม
ไม่ดีเลย
สูงลิฟต์
มึงไม่เอาเล็กแป๊บต่อขึ้นมาอีกเลยทำอีก
โอ้มีแต่ใบยี่สิบเลยนะ อย่าพูด ฮะ โอ้ เออ